เทปม้วนที่4หน้าบีให้นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้า86บรรทัดแรก เริ่มตั้งแต่เตนะหิตาตาบัณฑิตาเป็นต้นไป อ่านว่าปริพาชกชื่อว่าสัญชัยกล่าวแล้วว่า ดูก่อนพ่อทั้งหลายถ้าอย่างนั้นอันว่าคนฉลาดทั้งหลายอันว่าคนฉลาดทั้งหลายจะไปสู่สำนักของพระสมณะผู้โคดม อันว่าคนโง่ทั้งหลายอันว่าคนโง่ทั้งหลายจะมาสู่สำนักของเราอันว่าท่านทั้งหลายจงไปอันว่าเราจักไม่ไปดังนี้ อันว่าสหายทั้งหลายสองเหล่านั้นกล่าวแล้วว่าข้าแต่อาจารย์อันว่าท่านทั้งหลายจักปรากฏดังนี้หลีกไปแล้ว ครั้นเมื่อสหายทั้งหลายสองเหล่านั้นไปอยู่อันว่าบริษัทของปริพาชกชื่อว่าสัญชัยแตกกันแล้ว ในขณะนั้นอันว่าอารามเป็นสภาพเปล่าได้ไปแล้วอันว่าปริพาชกชื่อว่าสัญชัยนั้น เห็นแล้วซึ่งอารามอันเปล่าสำลอกแล้วซึ่งเลือดอันร้อนในร้อยแห่งปริพาชกทั้งหลายห้าผู้ไปอยู่กับด้วยสหายทั้งหลายสองแม้เหล่านั้นหนา อันว่าร้อยที่สามด้วยทั้งกึ่งทั้งหลายแห่งบริษัทของปริพาชกชื่อว่าสัญชัยกลับแล้ว อันว่าสหายทั้งหลายสองเหล่านั้นได้ไปแล้วสู่พระเวฬุวันกับด้วยร้อยแห่งปริพาชกทั้งหลายที่สามด้วยทั้งกึ่งผู้เป็นอันเตวาสิของตน อันว่าพระศาสดาประทับอยู่แล้วในท่ามกลางแห่งบริษัทเมื่อทรงแสดงซึ่งธรรมทรงเห็นแล้วซึ่งสหายทั้งหลายสองเหล่านั้นแต่ที่ไกลเทียวตรัสเรียกมาแล้วซึ่งภิกษุทั้งหลายด้วยพระดำรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่าสหายทั้งหลายสองเหล่านั้นคืออันว่าโกริตะด้วยคืออันว่าอุปติสสะด้วยย่อมมา อันว่าคู่แห่งสหายนั้นเป็นคู่แห่งสาวกเป็นคู่อันเลิศเป็นคู่อันเจริญของเราจักเป็นดังนี้ อันว่าสหายทั้งหลายสองเหล่านั้นถวายบังคมแล้วซึ่งพระศาสดานั่งแล้วณที่สุดแห่งหนึ่ง อันว่าสหายทั้งหลายสองเหล่านั้นได้กราบทูลแล้วซึ่งคำนั้นกับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายพึงได้ซึ่งการบวชในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า อันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายพึงได้ซึ่งการอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าดังนี้ อันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแล้วว่า อันว่าท่านทั้งหลายเป็นภิกษุเป็นจงมาดังนี้ตรัสแล้วว่า อันว่าธรรมอันเรากล่าวดีแล้วอันว่าท่านทั้งหลายจงประพฤติซึ่งพรหมจรรย์เพื่ออันกระทำซึ่งที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบดังนี้ อันว่าชนทั้งหลายแม้ทั้งปวงเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งบาตรและจีวรอันสำเร็จแล้วด้วยฤทธิ์เป็นลาวกล่าวว่าพระเถระผู้ประกอบแล้วด้วยร้อยแห่งการฝนได้ไปแล้ว ครั้งนั้นอันว่าพระศาสดาทรงยังธรรมเทศนาให้เจริญแล้วด้วยอำนาจแห่งความประพฤติแห่งบริษัทของสหายทั้งหลายสองเหล่านั้น อันว่าปริพาชกทั้งหลายผู้เหลือลงเว้นซึ่งพระอัครสาวกทั้งหลายสองบรรลุแล้วซึ่งพระอรหันต์ ก็อันว่ากิจด้วยมรรคในเบื้องบนของพระอัครสาวกทั้งหลายไม่สำเร็จแล้ว อันว่าอันถามว่าอันว่ากิจด้วยมรรคในเบื้องบนของพระอัครสาวกทั้งหลายไม่สำเร็จแล้วเพราะเหตุอะไรดังนี้ อันว่าอันแก้ว่าอันว่ากิจด้วยมรรคในเบื้องบนของพระอัครสาวกทั้งหลายไม่สำเร็จแล้วเพราะความที่แห่งสาวกบารมีญาณเป็นคุณใหญ่ดังนี้